วันนี้ก็ได้ขนุนมาอีกแล้วนะครับ พอนี้นะกล่องขนุนถ้ามันเป็นแบบนี้นี่มันจะตำอร่อยนะครับ นี่ ก็อีต้นหอมผักชีลงไปอีกนะครับผม นี่ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแล้วครับ ช่วงนี้ก็ขนุนออกเยอะวันนี้ก็ได้ขนุนมาอีกแล้วนะครับวันนี้ครูอาจารย์จะตำขนุนนะครับผม ตำขนุนแล้วก็เอามาผัดอีกทีนะครับเขาเรียกว่าตำขนุนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับปรุงก่อนนี่นะครับผมมีชูรสนะครับเกลือ นี่ตัวตึงนะครับถั่วเน่าพริกป่นข้าวมิ้นพริกแดงมะเขือเทศกระเทียมนี่มีกระเทียมสดๆด้วยนะครับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับต้นหอมผักชี ตามด้วยหนังปองอันนี้กินกับนะครับผมแล้วก็น้ำมันนะครับนี่ ลูกมันเริ่มมาเทิมเลยครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยเรามาต้มขนุนก่อนนะครับผมสับขนุนต้มก่อน ขนุนก่อนนะครับผม อืมโอ้ถ้าถ้ามันมีแบบนี้ได้เลยมันจะตำกินล้ำนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยาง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 ครับท่านยาง อืม พอนี้นะกล่องนี่นี่มันจะมีเม็ดข้างในมันนี่ถ้าเราตำนี่อร่อยมากเลยนะครับ อืม ซูมมาใกล้ๆแล้วก็ซูมใกล้ๆเออ นี่ จะขาโบ๊ะแบบนี้เลยนี่ น่ากินนะครับโอ้โหยาง ก็ คนละชั้นไม่ตำหมดนะครับ ตำพอประมาณก็พอแล้วมันกินไม่หมดอ๋อพอแล้วนะครับผม เอาละครับเดี๋ยววางกระทะลูกแล้วนะครับ โอ้ใช้เวลานะครับตัวนี้ ก็ นี่ ต้ม ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผม เปิดมาเจอปิดฝาไว้ก่อนนะครับเอาละครับ ระหว่างที่รอเราก็เตรียมเครื่องรอแล้วนะครับผมนี่มะเขือเทศนะครับ ต้นหอมผักชีแล้วนะครับ เตรียมเครื่องรอนะครับ นี่ใบมะกรูดนะครับ เอาละครับผมประมาณนี้แหละครับ ตำกระเทียมก่อนรอขนุนสุกแล้วก็เตรียมเครื่องรอเลย นี่กระเทียมฝอย นี่เลยครับ เอาครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ รอขนุนสุกนะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงมารู้กันนะครับว่าสุกหรือยัง เปิดหรือยังหนึ่งสองสาม ว้าว แห้งไปแล้วสองน้ำแล้วนะครับ โอ้เปื่อยเปื่อยเปื่อย เอาละครับเอาละครับได้แล้วได้แล้ว แห้งไปแล้วสองน้ำแล้วนะครับ ดู เอาละครับผม นี่ เสร็จแล้ว เตรียมเครื่องแล้วนะครับครับผมเตรียมเครื่องตำเครื่องก่อนนะครับตำ นูนก่อน ข้างนอกนี่ออกเลยนะครับผมนี่ นี่มันสุกแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นี่มันจะตำอร่อยนะครับ นี่ นี่สุกแล้ว ครับผมรสชาติไม่ได้ทำหมดนะครับ นี่ยังเหลืออยู่นะครับผมเยอะมากเลยแค่นี้ก็พอแล้วนะครับนี่ ถ้ามันเป็นเส้นแบบนี้มันจะอร่อยนะครับเวลาเราตำ จะหวาน เอาละครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยววางกระทะก่อนนะครับเอาละครับวางกระทะลงแล้ว กว่าจะได้กินนะครับผม <laughs> ใช้เวลาพอสมควรนะครับใส่น้ำมันลงไป เอาละเดี๋ยวร้อนน้ำมันร้อนก่อนนะครับเอาละครับน้ำมันร้อนแล้ว ใส่กระเทียมก่อนนะครับผม เดี๋ยวกระเทียมให้หอมก่อน ก็ใส่นี่ขมิ้นนิดหน่อยนะครับผม เอาละ ทีนี้ก็ตามด้วยมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศสุกก่อน โอ้สุกแล้วนะครับ ใส่พริกแดงก่อนนะครับผม เอาละ มาแล้วนะครับนี่ ขนุนขนุนขนุน เอา ครับ เราก็จะปรุงเครื่องแล้วนะครับผม มาแล้วนะครับเกลือ พริกป่นนะครับ ตามด้วยนี่ผงนัว ขาดไม่ได้ก็คือนี่ถั่วเน่านะครับผม อันนี้ขาดไม่ได้จริงๆนะครับ นี่ครับ ตามด้วยใบมะกรูดนะครับผมใส่ใบมะกรูดก่อน ใบมะกรูดลงไปแล้วให้มันหอมก่อนนะครับ เอาละ ก็ดีต้นหอมผักชีลงไปอีกนะครับผม เอาละครับผมนี่แหละตำขนุนชุดของ โครชานะครับ มาครับมาครับกินด้วยกัน ก็จะได้กินใช้เวลาหน่อยนะครับผมเราก่อนเราจะต้มอีก หมดครับนี่ ไม่มีลูกเดี๋ยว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 นี่ เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม อร่อยมากครับมันจะมีกลิ่นหอมของใบมะกรูดนะครับแล้วหอมกระเทียมที่เราเจียวไว้นะครับ อาลูกเข้ากันนี้มากครับชุดนี้นะครับผมหอมต้นหอมผักชี นี่จะมีกระเทียมใหม่ๆแบบนี้นะครับสดๆแบบนี้อร่อยมากเลยนะครับผม แล้วก็หนังปองเลยนี่แคบหมูเนี่ยหนังปองนะครับ อืม อร่อยมากครับ มาครับผมมากินด้วยกันนะครับ เอาหมดเลยวันนี้ อืม กระเทียมใหม่นี่จะอร่อยครับ เอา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  แบ่งกันลูกเอา แบ่งกันเลยแบ่งกันเลยเอา กระเทียมสดเนี่ยอร่อยมากครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ ร้อนอากาศร้อนออกบวมวันเนี้ย แต่ขึ้นก่อนตกอยู่นะครับ <coughs> อร่อยครับผม คลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โค้ชชานด้วยนะครับ สวัสดีครับ